ครับเราแค่รู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากเจออีกครั้งสักวินาทีอยากเห็นหน้า ก็กำลังก้มดูโซเชียลอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะถ้าก้มดูโซเชียลอยู่นะคะ อยากให้ดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะโกเลจินดีนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีมากเลย ก็ช่วยให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยใสด้วย แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ จาก ที่เรา เห็นรีวิวนะคะ เราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยทานโคเลจินนะคะ แล้วผิวดีขึ้นมาก แล้วก็สิวก็ลดลงด้วย สุขภาพยังแข็งแรงขึ้นอีกอ๋ออยากให้ลองดูนะคะ เดี๋ยวพูดมากจะหาว่าเวอร์ก็เลยแบบ ต้องลองทานดูเอง ก็ทานง่ายมากๆเลย ในกล่องนะคะ มีทั้งหมด 30 เม็ดค่ะ ก็ทานวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ ก็ บางคนเนี่ยแค่แผงเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะ เราอยากรู้สรรพคุณของมันนะคะ ก็ของโกเลจินนี้ก็ เข้ามาดูได้เลยหรือว่าสอบถามได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ รับออเดอร์ตลอดเวลาเลย